วันนี้ก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายในเรื่องของ อานิสงส์ ฟังอานิสงส์กันก่อนนะโยมนะ แล้วก็ไปเรื่องของ พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ใน พระสุตตันตปิฎก นะครับ วันนี้ก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายธรรมะมาฝากตัดวิบากกรรมเวรเมื่อจิตใจสงบเย็นเป็นนิพพานแน่นอนโยม วันนี้ก็จะนำธรรมอานิสงส์ในเรื่องของ อานิสงส์ถวายปราสาทผึ้ง เป็นยังไงอานิสงส์ถวายปราสาทผึ้งบางคนก็เคยฟัง บางคนก็ยังไม่เคยฟังฟังแล้วก็ฟังอีก เพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อให้เกิดบุญ เกิดกุศลผลบุญแก่ญาติโยมนะ ถ้าเรารู้เท่าทันรู้เท่า อะไรมันก็จะเกิดปัญญา สิ่งที่ยังไม่เคยฟังก็จะ ได้ฟังแล้วก็จะชัด แจ้งขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่ามาฟังกันดูว่าอานิสงส์การถวายปราสาทผึ้งเป็นยังไง อ่าฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะโยมนะ เรื่องมีอยู่ว่าในกาลครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเสด็จประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถี เป็นที่โคจรบิณฑบาต พระองค์ประทับอยู่ในบุพารามวิหารทรงขวัญขวาย แต่ที่จะรื้อเวไนยสรรพสัตว์ทั้งปวง ให้ออกจากสังสารวัฏ ตรัสพระธรรมตรัสพระธรรมเทศนาโปรดสัตว์ให้ได้มรรคสี่ผลสี่ ประดิษฐานในพระนิพพานอันเกษมสุขนิราศภัย ในกาลครั้งนั้น ยังปัดเสนทิโกสะ โลราชา อยู่มาในวันเพ็ญแห่งเดือนสาม อ๋อประธาน บรมกษัตริย์ ก็ตรัสสั่งให้ เสวกามาตสร้างปราสาทผึ้ง แล้วเสนามาตก็จัดแจงสร้างตามรับสั่งเสร็จแล้วเสด็จ เสร็จแล้ว สมเด็จพระเจ้าประเสนทิโกศล ราชบพิตรก็ เอานักสนมนางกำนัน นางกำนันในเนี่ย บรรพสัตว์ ทั้งหลาย มีพราหมณ์ข้าบดีเป็นต้น ก็แห่แวดล้อมปราสาททอด ปราสาทดอกผึ้ง เสด็จออกไปจากกรุงสาวัตถี ณเวลาเช้าไปสู่บุพารามวิหารอันเป็นตำหนักขององค์สมเด็จ พระผู้ทรงพระภาค ถวายบูชาประทูปประทีปดอกไม้คันธรสของหอมแล้วก็ถวาย ทุปุผัง ปาสา ทัง ยังปราสาทดอกพึ่ง ปุปุผังปาสาทางเนี่ยแปลว่าปราสาทพึ่งปราสาทดอกอ่าปราสาทดอกพึ่ง แล้วก็สถิตในที่ควรข้างหนึ่งแล้วก็กราบทูลว่าพันเตภควา ข้าแต่พระพุทธ อันประเสริฐอุดมด้วยพระ บวรสมันตญาณพระพุทธเจ้าข้า บุคคลผู้มีศรัทธามาก่อสร้าง มัทุปุพังปราสาท ยังปราสาทดอกพึ่ง ให้เป็นทานจะมีอานิสงส์ ดังลือพระพุทธเจ้าข้า คำว่าดังลือก็คืออย่างไร จะเป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ ครั้งนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัส พระสัทธรรมเทศนาว่า ดูกระมหาบพิตรราชสมภาร บุคคลผู้มีศรัทธามาก่อสร้าง มัทุปุพัง ให้ทานก็จะได้อานิสงส์แปดกับ แปดกัน ท่านจะได้สำเร็จวิบูลย์สุขสมบัติไพศาลอันจะเป็นประจักษ์ในปัจจุบัน นี้ ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักแก่คนทั้งหลาย เป็นผู้มีมิตรสหายมากกิตติศัพท์ ความสรรเสริญลือกระฉ่อนไปทั่วทิศสานุทิศกล้าหาญในสมาคมไม่ครั่นคราม ผู้นั้นประกอบไปด้วยปัญญามีสติสัมปชัญญะไม่ฟั่นเฟือนเมื่อสิ้นชีพแล้วก็จะได้ไปอุบัติ สุคติบนสวรรค์ ท่านย่อมมีผลทั้งในภพนี้และภพหน้านำกุศลสมบัติให้มีโภคะบริบูรณ์เป็นที่พึ่ง ของปวงสัตว์ ผู้เข้าไปสำนักของท่าน ก็บริบูรณ์เพราะอานิสงส์ที่ถวายปราสาทดอกพึ่งนั่นแหละ โดยมีเหตุอ้างอยู่ในเมื่อครั้งศาสนาพระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสี กุตุมพีผู้หนึ่ง ได้ถวายปราสาทพึ่งแก่พระพุทธเจ้าวิปัสสีแล้วตั้ง ปณิธานความปรารภว่า ให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งเถิด ครั้นสิ้นชีพแล้วก็ได้ไปอุบัติขึ้นบนสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์มีวิมานสูงได้สิบสองโยชน์มีนางฟ้าเทพอัปสร กับหนึ่งกับหมื่นหนึ่ง ครั้นจุติจากชั้นฟ้าที่นั้นแล้วก็ได้มา อุบัติในสาขยาพราหมณ์มหาศาลผู้มีข้าวของถึงแปดสิบโกฏ ทรงพระนามว่าขวัมปติกุมาร ครั้นเจริญใหญ่ขึ้นมาบิดาก็ได้อภิเษกแล้วมอบทรัพย์สมบัติให้ครอง ครั้นถึงสมัยพระบรมศาสดาจารย์ของเราออกไปบรรพชา ท่านก็ ออกไปบรรพชาด้วยเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งศาสนาพุทธเจ้าของเรา ด้วยอานิสงส์ท่านได้สร้างมัทุปุพังปราสา ก็คือ ได้สร้างปราสาทดอกผึ้งให้เป็นทาน ดังนี้แหละ คือใครที่สร้างปราสาทผึ้ง ก็มีความปรารถนาอย่างเงี้ย จะได้เกิดเป็น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรมนะพูดง่ายๆได้อยู่สุขสบายบนสวงสวรรค์สุคติวิมานบางคนก็บอกว่าใครสร้าง ปราสาทผึ้งให้กับคนตายคนตายจะได้อยู่ แต่อานิสงส์ไม่ได้ว่าคนตายจะได้อยู่นะ คนตายก็คือไปเกิดในภพใหม่แต่คนสร้างเนี่ยสร้างปราสาทผึ้งเนี่ย จะเป็นคนมีอายุเยอะแล้วก็จะเป็นคนมี ไปเกิดในบนสวงสวรรค์ไม่ได้อยู่ปราสาทผึ้ง อันนั้นเป็นตำนาน <laughs> อ่าต่อไปเป็นอานิสงส์ในเรื่องของอานิสงส์ถวายต้น กัปปพฤกษ์ ต้นกัมมพฤกษ์หรือว่าต้นกาลพฤกษ์เนี่ยภาษาไทยเรียกว่าต้น ต้นกันประพฤกษ์ ถวายต้นกันประพฤกษ์ เรื่องมีอยู่ว่าสมัย นั้นพระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารในกรุงสาวัตถี ในทางที่โคจรบิณฑบาตนั้นมีกุตุมพีผู้หนึ่งชื่อว่าติสสมานพ เป็นผู้มีจิตเลื่อมใสพร้อมกับภรรยาของตน ช่วยกันทำต้นกระพึกและมีบริขารแปดประการเป็นต้น ว่ามีตะบงจีวรและของ ควรเชี่ยวควรฉันนำมาแขวนห้อยไว้ตามต้นผ้ากระพึก นั้นแล้วก็นำไปถวายองค์สมเด็จพระศาสดาแล้วก็กราบทูลถามว่า ภันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าบุคคลทั้งหลายที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธามาสร้างต้นกัลปพฤกษ์เนี่ย ถวายบูชาแก่พระพุทธเจ้ามีอานิสงส์เป็นอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าองค์พระมุนีนาถพระศาสดาทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า ดูกรติสสะบุคคลทั้งหลายผู้ใดมีใจศรัทธามาก่อสร้าง กับปุระกับปุระขัง ยัง ต้นกัลพฤกษ์ถวายบูชาคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้แล้ว จะเป็นผู้มีอานิสงส์ มาถึงสิบหกกัน และบุคคลผู้กระทำนั้นครั้นสิ้นชีพไปแล้วก็จะไปเกิดบนสวรรค์ ครั้นจุติจากสวรรค์แล้วก็จะมาเกิดในมนุษย์โลก นี้ จะครองสมบัติพระจักรพรรดิราชในบ้านน้อยเมืองใหญ่ถึงยี่สิบแปดชาติ ครั้นเมื่อติสสมานพกับภรรยาได้ฟังพระธรรมเทศนาอานิสงส์อย่างนี้จบลงแล้ว ก็เกิดโสมนัสยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วกราบทูลลาต่อพระองค์ผู้ พระผู้มีพระภาคเจ้ากลับไปสู่บ้านเรือนของตน ครั้นติสสมานพอยู่จนสิ้นอายุ แล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนดาวดึงส์เทวโลกสถาน มีวิมาน สูงเจ็ดโยชน์ มีนางอัปสรหนึ่งหมื่นเป็นบริวาร อันนี้ก็ด้วยอานิสงส์ตัวนี้แห่งการถวายต้นกระพึกเนี่ย มีบริการแปดประการ ดังนี้เป็นต้น <coughs> ด้วยประการฉะนี้ พอรู้แล้วก็ไปพอสร้างแล้วรู้อานิสงส์แล้วก็สร้างประจำสร้างทุกปีทุกปีนะ เป็นอย่างนี้ ต่อไปก็เป็นอานิสงส์ถวายอัฐบริขารให้แก่พระสงฆ์ ว่าเป็นยังไง ในกาลครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จ อาศัยกรุงสาวัตถีเป็นที่โคจรบิณฑบาตเสด็จประทับอยู่ในบุพารามวิหารณป่าเชตวัน ในกาลครั้งหนึ่งก็มีเศรษฐีผู้หนึ่งโยม อยู่ในบ้านสถานชื่อว่าหะโตสเศรษฐี หะโตสเศรษฐีปลูกโรง มณฑปะไว้หน้าเรือนของตน แล้วก็ ทำสร้างแปลงอัฐบริหารแปดประการเป็นต้นว่า ผ้าจีวรสบงสังฆาติบาตรและผ้ากรองน้ำกิลานเภสัชและขวานซิว เสื้อสารตนะ ครบเครื่องอาถรรพ์ แล้วทำการมหรสพอันยิ่งใหญ่ ประจบครบเจ็ดวัน แล้วจึงนำกองอัฐะเข้าไปสู่ป่าเชตวันณบุพารามวิหารอันเป็นที่ประทับแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ถวายบิณฑบาตและอัฐะแก่พระพุทธเจ้ากับทั้งพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป เสร็จจากภาร เสร็จจากการภัตกิจแล้ว ก็กราบทูลถามถึงองค์ผู้เจริญ อันบุคคลที่มีจิตศรัทธา ประสานอาการมาสร้างอัฐบริขารแปดประการให้เป็นทานจะได้อานิสงส์ อย่างไรพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เจ้าจึงตรัสเทศนาว่า ดูกระเศรษฐีบุคคลใดที่มีใจศรัทธาเลื่อมใสมาก่อสร้างบริขารแปดประการ ถวายเป็นทานนี้ก็จะได้อานิสงส์สามสิบหกกรรม สามสิบหกกัป บุคคลผู้นั้นจะ ไม่ไปสู่อบายภูมิได้ร้อยชาติเลย จะได้เสวยสมบัติอยู่ในชั้นสวรรค์ภายหลังจะได้พระนิพพานสมบัติ อันสิ้นภพสิ้นชาติสิ้นทุกข์สิ้นภัยไม่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร การถวายทานด้วยเครื่องอัฐบริขารนี้ เป็นเรื่องอย่างประเพณีแห่งพระบรมโพธิสัตว์สืบๆกันมา พระพุทธองค์จึงนำอดีตนิทานมาเทศนาว่า ดูกระเศรษฐีในการล่วงมาแล้วในครั้งพระบรมโพธิสัตว์บำเพ็ญพระบารมีบริบูรณ์ ได้ตรัสรู้ ปรมาภิเษกสัมโพธิญาณทรงพระนามว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระมหากรุณา โปรดเวไนยบรรพสัตว์ ให้ตั้งอยู่ในทางสวรรค์และทางนิพพาน ครั้งนั้นยังมีบุรุษเข็นใจเลี้ยงชีวิตด้วยความลำบากไปเที่ยวเก็บผักหักฟืนมาขายเลี้ยงชีวิตอยู่ วันหนึ่งไปเห็นพระปัจเจกโพธิองค์หนึ่ง อยู่ในป่า ก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระปัจเจกโพเข้าไปถวายอภิวาท แล้วแบกเอามัดฟืนและผักกลับมาขายได้เงินพอสมควรแล้วจึงนำไปซื้อผ้าแพร มาทำเป็นผ้าสบงจีวรสังฆาติบาทครบเครื่องอัฐะ แล้วจึงจะนำไปถวายเจพระปัจเจกโพธิเจ้า แล้วจึงตั้งปณิธานด้วยเดชะบุญแห่งข้าพเจ้าได้ทำทานในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความเข็ญใจได้ยากเหมือนดังชาตินี้และเมื่อข้าพเจ้าได้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารตราบใด ขอให้ข้าพเจ้าบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ ให้ได้จำแนกแจกทานแก่ท่านผู้มีศีลและคนยากจนบริโภคคนขอ ทุกทั่วหน้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณครั้นปรารถนาแล้วก็กลับไปสู่บ้านเรือนของตน ขวนขวายหาเลี้ยงมารดาตราบเท่าสิ้นอายุ ก็ไปบังเกิดสวรรค์ ชั้นดุสิต มีวิมานทองสูงสิบสองโยชน์มีนางเทพนางฟ้าเทพอัปสรห้าร้อยเป็นบริวาร ครั้นจุติจาก ดุสิตพิภพแล้วมาถือกำเนิดในตระกูลสากยะ เสตราช กรุงสาวัตถี บริบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ครั้นเจริญวัยขึ้นก็ได้เสวยราชสมบัติแทนบิดาทรงพระนามว่าสมเด็จพระยาปเสนทิโกศล ในกาลบัดนี้ครั้นจบพระธรรมเทศนาแล้ว หาโตสเตถีได้ทูลลาไปสู่เรือนของตน ครั้นเมื่อสิ้นอายุขัยแล้วก็ไปบังเกิดในดุสิตเสวยทิพยสมบัติวิมานทองสูง ยี่สิบโยชน์ มีเทพอภัสสรสามหมื่นเป็นบริวารเนี่ยอานิสงส์นี้ก็จบลงแค่นี้โยมนะฟังแล้วก็คงจะเข้าใจนะ ต่อไป ฟังอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันอานิสงส์อีก อานิสงส์ถวายเครื่องเถราภิเษก มันเป็นยังไงถวายเครื่องเถราภิเษก เถราภิเษก ในกาลครั้งนั้นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารพร้อมภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป ในกาลครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลพร้อมด้วยมหาอมาตย์ทั้งหลาย ได้นำเครื่องสักการะทั้งหลายเข้าไปสู่พระเชตวันมหาวิหารถวายอภิวาทแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าแล้ว ประทับนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วทูลถามว่าภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลใดกระทำ สักการะบูชา ทรง เถราภิเษกแก่สงฆ์ด้วยใจเลื่อมใสศรัทธาจะได้ผลในสงฆ์เป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูกระมหาราชบุคคลใดมีความเชื่อในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ ในเมื่อปรารถนาอันใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ การทำเถราภิเษกนี้ได้ทำการสืบๆมาในครั้งพุทธเจ้าก่อนๆแล้ว พระองค์ทรงแสดงสืบต่อไปว่า ในกาลครั้งหนึ่งนั้นเป็นสมัยครั้งศาสนาของพุทธเจ้าเมธังกร ยังมีพระยาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าวิชัยยะ ได้เสวยสมบัติในเมือง สารนครประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรมสิบประการ มีพระเถระองค์หนึ่งชื่ออุตสาเป็นอันเตวาสิกแห่งพุทธเจ้าเมธังกร พระยาวิชัยยะได้ทอดพระเนตรเห็นพระมหาเถระเข้ามาในเมือง พระพระยาวิชัยยะก็มี ใจศรัทธาเลื่อมใสในอิริยาบถของพระมหาเถระเจ้า เสร็จไปต้อนรับก็เสด็จไปต้อนรับนิมนต์ ให้ไปสู่ปราสาทของพระองค์ แล้วก็จัดแจง สงเถราภิเษกด้วยน้ำหอมเสร็จแล้วถวายภัตตาหารตั้งความปรารถนาว่า ปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในขอบเขต ขันธเสมา ขอจงตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนของพระองค์ทุกเมื่อ และขอให้ข้าพระองค์ได้พ้นจากทุกภัยเวร ข้าศึกศัตรูทั้งหลายด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำใน ทำไว้ในอนาคตกาลโน้นเทิน พระมหาเถระเจ้าก็ได้อนุโมทนาแห่งพระยาวิชัยยะแล้วถวายพระพรสิบทิพย์สิบประการ ลากลับไปสู่สำนักแห่งพระมหาเถระเจ้า พระยาวิชัยยะได้รับพรแห่งพระมหาเถระแล้วมีจิตยินดีรื่นเริงบันเทิงใจ ต่อบุญกุศลของพระองค์ที่ทรงกระทำไว้ครั้นจุติจากโลกแล้วก็ไป อุบัติอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตพิภพมีวิมานทองสูงยี่สิบสองโยชน์ มีนางเทพอภัสสรแสนหนึ่งเป็นบริวาร ครั้นสิ้นชีพเทวบุตรแล้ว ได้ไปเกิดเป็นเจ้าพระ สิริระสิริตะ เสริมสร้างบารมีให้แก่กล้าขึ้นไป ได้มาเกิดเป็นองค์พระตถาคต เดี๋ยวนี้เลย เรื่องก็มีแค่นี้นะ ในอานิสงส์ในเรื่องนี้ ต่อไปก็จะเป็นอานิสงส์การบวช <coughs> คนที่บวชลูกบวชหลาน ได้อานิสงส์ยังไง <coughs> เราก็มาฟังกันดูอานิสงส์ในการบวชนะ เป็นยังไง ทำไมบวชแล้วไม่อยากสึกทำไมบวชแล้วถึงอยู่ ถึงสึก บวชนี้ย่อมมีผลานิสงส์มากมายอยู่ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเทศนา อานิสงส์แห่งการบรรพชาอุปสมบทไว้ โดยอเนกประการว่า ทาสัสสะอานันทะดุกระอานนท์ บุคคลใด มีศรัทธาบรรพชา ทาสกรรมกรให้เป็นสามเณร หรือสามเณรมีอานิสงส์สี่กัป บวชเป็นภิกษุหรือภิกษุณีมีอานิสงส์แปดกัป และถ้าอุปสมบท จะได้รับอานิสงส์สิบหกกัปหากอุปสมบทได้อานิสงส์สามสิบสองกัป ถ้าบรรพชาบุตร ตนก็ดี บุตรของผู้อื่นก็ดี ก็จะ ไม่ไปสู่อบายภูมิแล้วพระองค์ตรัสอีกว่าดูกระอานนท์ ดังจะเห็นได้จากหญิงผู้หนึ่ง เขามีบุตรอยู่คนเดียว บุตรชายเขาขอไปบวชมารดาก็ไม่ให้บวช บุตรชายจึงหนีไปบวช อยู่มาวันหนึ่ง มารดาของสามเณรนั้นออกจากบ้านไปแต่เช้า เพื่อจะแสวงหาฟืน มารดาสามเณรครั้นหาฟืนได้พอสมควรแล้วก็กลับบ้าน พอมาถึงระหว่างทางได้พัก อยู่โคนต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ลงนอนพักผ่อนก็หลับไป ได้นิมิตฝันไปว่ามีพระยายมราชมาถามว่า ดูกระผู้หญิง เธอได้กระทำบุญหรือว่าไม่ได้กระทำเลย มารดาของสามเณรนั้นตอบว่าข้าแต่เจ้า ดิฉันไม่ได้กระทำบุญอย่างไรเลย พระยายมราชทราบแล้วก็จับเอาผู้หญิงนั้นไปในไปใส่นรกทันที ได้และเห็นไฟนรกรุกโพรงก็ถามพระยมราชว่า อันไฟแดงนั้นเป็นอย่างไร พระยายมราชว่าอันไฟแดงนั้นเป็นไฟนรก ผู้หญิงจึงบอกว่า เหมือนกับผ้าจีวรของลูกชายของข้าพเจ้า อันได้บวชเป็นสามเณรนั้นแล พระยายมราชจึงกล่าวว่าดูกระผู้หญิงลูกชายของเธอยังได้บวช หรือนางก็ตอบว่าลูกชายยัง ได้บวชเป็นสามเณรอยู่พระยายมราชได้ยินคำของนางดังนั้นแล้ว จึงนำนางมาคืนไว้ตามเดิม เหตุอันนี้ก็เพราะบุญของลูกชายตนได้บวชเป็นสามเณร ในพุทธศาสนา ไปกั้นไว้ ในนรกได้ ครั้นนางตื่นขึ้นมาก็ตกใจกลัวรีบกลับบ้านตั้งแต่นั้นนางก็เลื่อมใสในพุทธศาสนา เฝ้าปฏิบัติสามเณรลูกชายของตนมิได้ขาด จนนางได้ตายไปตามอายุขัย ก็ไปเกิดในสวรรค์ ดังนี้เป็นต้นเห็นไหม นี่คืออานิสงส์การบวชนะ มันมีพลาอานิสงส์มากนะ ขนาด ไปห้ามปรามคนไม่ให้บวชเนี่ย ยมราชเนี่ยพญายมราชพาไปดูก่อนเลย ไปดูพาไปเลยตายคืนเนี่ยเรียกว่าเขาเรียกว่าตายแล้วฟื้นตายคืนไปเห็นนรกสวรรค์พญายมราชพาไป พอบอกว่าลูกชาย ไปเห็นไฟนรกแดงๆก็นึกเห็นผ้าจีวรที่ลูกชายใส่ ลูกชายห่มอยู่ พระยมราชก็เลยถามว่าเอามีลูกชายบวชอยู่แล้วได้บุญอยู่ได้บุญอยู่ยังไม่ตายก็เอามาคืนโลกมนุษย์ เนี่ยเขาเรียกว่าตายแล้วฟื้น เพราะผลบุญแห่งการได้บวชลูก เห็นไหมล่ะนี่คืออานิสงส์การบวชนะ บวชใครก็ตามโยม ถ้าเรา ไม่ห้ามปรามไม่โมทนากับเขาเนี่ย เราก็จะไม่ตกนรก เราก็จะมีอายุยืนอ่า ใช่ไหม ต่อไป ยี่สิบสี่นาทีแล้วยี่สิบสี่นาที คลิปนี้เราจะครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันไปอีกนะเอาครึ่งชั่วโมงเนาะเอาสามสิบนาที อานิสงส์สร้างศาลาโรงธรรมนะ เราออกเงินมาคนละ ร้อยคนละยี่สิบบาทบริจาคมาเพื่อที่จะสร้างโรงธรรม ในวัด ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงอานิสงส์มาฟังกันดูนะอานิสงส์การสร้างโรงธรรมการสร้างศาลาโรงธรรม อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้างอารามเชต วันมหาวิหารเชตวันมหาวิหารถวายแก่พระศาสดา และสาวกทั้งหลาย อยู่มาวันหนึ่งสาวกก็ ปรารภกันว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีมีจิตศรัทธาสร้างวัดอารามทั้งหลายถวายเป็นทานแก่พระพุทธเจ้า กับทั้งเป็นผู้เลี้ยงคุ้มครองรักษาพระศาสดา จะเป็นประโยชน์อย่างไรหนอ สมเด็จพระพุทธเจ้าได้ทรงทราบโดยพระญาณของพระองค์แล้วเสด็จมา ในที่พระสงฆ์กำลังประชุมกันนั้นแล้วก็ทรงถามดูกระภิกษุทั้งหลายได้ประชุมกันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุ ก็มีพระอานนท์เป็นต้นนะก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ได้ปรึกษากันด้วยเรื่องอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ก่อสร้าง อารามถวายพระพุทธเจ้าจะเป็นประโยชน์จะได้อานิสงส์แก่ท่านอย่างไรพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระองค์สมเด็จ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสธรรม เทศนาว่าในกาลครั้งหนึ่งนะ มีพระเจ้าสุทัศน์ได้เสวยราชสมบัติเป็นกษัตริย์ในเมืองสุทัศนคร ในครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้าปิยทัสสีได้สร้างอารามเป็นทานแก่พระพุทธเจ้าปิยทัสสี แล้วตั้งปณิธานความปรารถนาว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเถิด เมื่อสิ้นชีพตามอายุขัยแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตเสวยสมบัติที่มีนางฟ้าเทพอัปสรแสนหนึ่งเป็นบริวาร มีวิมานสูง มีวิมานทองสูงประมาณสี่สิบห้าโยชน์มีอายุยืนนานได้พันปีทิพย์ ครั้นจุติก็มาเกิดเป็นบุตรพญากาวิตะกษัตริย์ในเมือง เสถานคร ชื่อว่ารามวัติกุมาร ครั้นเจริญวัยแล้วได้ ดาบกายสิทธิ์ มีวชิราเพชรช่างแก้วม้าแก้วอัวแก้วปราสาทแก้วเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลราศี ที่ได้ก่อสร้าง อารามศาลาให้เป็นทาน ครั้นได้ละจากอัตภาพนั้นก็ได้เสริมสร้างบารมีจนมาเกิดเป็นองค์พระตถาคตในกาลบัดนี้ เมื่อพระบรมศาสดาได้แสดงพระธรรมเทศนาจบลงแล้ว เหล่าภิกษุทั้งหลายก็ได้สำเร็จพระโสดาบัน และก็สำเร็จพระสกิส สกทาคามี พระอนาคามีและ พระอรหันต ปฏิสัมภิทายะ เห็นไหม นี่คืออานิสงส์ แห่งการสร้างศาลาโรงธรรม ใครที่ยังไม่สร้างก็รีบสร้างกันแล้วกัน <laughs> พูดให้ฟังนะ อาเจริญพรในคลิปนี้ก็ขอเจริญสุขเจริญพรไปแค่นี้นะโยมนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน คลิปต่อไปกันแล้วกัน ขอเจริญพร สวัสดี